ในกลุ่มของเธอมีอยู่ 4 คน หน้าตาเธอไม่สวยเท่าเพื่อนๆ แต่เธอกลับดูโดดเด่นที่สุด น่ามองกว่าใครๆ ดูสดใสอ่อนเยาว์กว่าเพื่อนๆ เพราะเธอใช้ Honore Stem Cell Self Renewal ที่ช่วยกระตุ้นเซลล์ต้นกำเนิด หรือสเต็มเซลล์ที่อยู่ในสภาวะจำศีลให้กลับขึ้นมาทำงาน ซึ่งเซลล์ต้นกำเนิดนี้จะมีจำนวนลดลง และมีความสามารถลดลงเรื่อยๆ เมื่อเราอายุมากขึ้น เป็นการใช้เซลล์ซ่อมเซลล์ ซ่อมแซมความเสื่อมของร่างกาย เมื่ออายุมากขึ้น สเต็มเซลล์และคอลลาเจนจะมีจำนวนลดลง ขจัดเม็ดสีส่วนเกินได้ช้าลง ผิวหนังบาง แพ้ง่าย นำไปสู่การเกิดริ้วรอย ร่องลึก ฝ้า กระ สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเรากำลังก้าวเดินเข้าสู่หนทางแห่งความชรา Honore Stem Cell Self Renewal จะช่วยเพิ่มปริมาณสเต็มเซลล์ใหม่ที่มีคุณภาพสูง และยังมีชีวิตอยู่ให้กับผิวหน้า จะกระตุ้นให้กระบวนการรักษาตนเองของร่างกายกลับมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้ง เซลล์ฟื้นฟูกลับไปเหมือนเซลล์ผิวเด็ก ช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใส ดูอ่อนกว่าวัย ลดริ้วรอย และความหมองคล้ำ ด้วย Honore Stem Cell Self Renewal วันนี้สิครับ